ของรางวัลเยอะมาก
เยอะอยู่นะคะ
อยู่นะ
ของรางวัลคือจุกมากรวมมูลค่าทั้งหมดกว่า สอง ล้านบาทนะฮะที่แน่ๆเลยนะฮะอันดับหนึ่งนะฮะคือเงินสดและรวมของรางวัลมูลค่า ห้าแสน นะคะ สามแสน สองแสน ตามลำดับนะครับและยังมีอีกหลายๆรางวัลมากมีทั้งรางวัลแบบว่า Best Photogenic Best Costume Best Talent แล้วก็เข้าไปในรอบ หนึ่งถึงสิบ คนก็มีรางวัลเช่นเดียวกันครับ เวที Sexy Thailand นะครับเป็นเวทีที่แบบว่าประกวดสาวเซ็กซี่นะคะแต่เป็นเซ็กซี่ในแบบฉบับของน็อตนะคะเพราะว่าน็อตตีความไว้ว่านะครับว่าความเซ็กซี่นะฮะคือเสน่ห์ของทุกคนนะครับเสน่ห์ของคุณคือความเซ็กซี่ครับแล้วก็เวทีของน็อตเนี่ยถือว่าเป็นเวทีแรกที่น็อตร่วมกับ คอเพนะครับกับพี่มงคลนะครับแล้วก็ได้สามมัมเนี่ยมาร่วมโปรเจกต์ในครั้งนี้ด้วยครับ
สำหรับรูปแบบการประกวดมันจะเป็นยังไงอะคะต้องสมัครอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
รูปแบบการประกวดนะตอนนี้เลยนะฮะจนถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับไปสมัครได้เลยนะฮะที่เพจ Miss Sexy Thailand นะฮะตอนนี้แบบผู้สมัครแบบเยอะเริ่มเริ่มมากันเยอะมากนะฮะแล้วน็อตเชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจากวันแถลงข่าวเนี่ยจะมีเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับ
ในส่วนของเรื่องอายุล่ะคะได้มีการกำหนดในเรื่องของส่วนสูงหรือว่าอายุหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
ส่วนสูงมันเป็นมาตรฐานตายตัวอยู่แล้วครับของการประกวดนะฮะแต่เรื่องของอายุเนี่ยเราให้ถึง สิบแปดถึงสามสิบ ปีเพราะเราเชื่อว่าผู้หญิงอายุ สามสิบ ก็มีความเซ็กซี่ได้นะฮะก็ยืดไปถึง สามสิบ เลยนะฮะใช่ค่ะคือเรามีตัวมัมเนี่ยเป็นไอคอนอยู่แล้วนะครับแล้วพอมัมเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะมีโค้ชโค้ชซึ่งรับคำสั่งของมัมว่า you เนี่ยจะต้องไปเลือกมาเนี่ยให้ให้ตรงบริบทกับฉันให้ได้คือมีทั้งความ Luxury Sexy Sport นะฮะก็คือว่ามันจะเป็นการเขาเรียกว่าเป็น talent การแข่งขันมากกว่าซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะไปอยู่ในช่วงของเก็บตัวนะฮะและสุดท้ายเนี่ยในรอบของ final เนี่ยนะ ใครก็ตามแต่นะฮะที่ในทีมสามคนเนี้ย เป็นคนชนะมัมจะเป็นคนมอบมงกุฎให้นะคะอ่า
อันนี้ทางคุณมงคลทำไมถึงได้ตัดสินใจมาร่วมจัดเวทีการประกวดร่วมกับแม่น็อตคะ
ครับ ครับเอ่อเริ่มต้นคือชอบมากเลยครับคอนเซปต์ของคุณน็อตที่เป็นไม่ไม่ใช่เซ็กซี่อย่างเดียวนะฮะมีทั้ง luxury มีทั้งสปอร์ตนะฮะแล้วก็บังเอิญเนี่ยเรามีเวทีของ โซเชียลมีเดียที่มาผสมผสาน
อืม
แล้วตรงนี้ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีนะฮะแล้วเราก็จะเตรียมก้าวเข้าไปสู่เวทีของโลกด้วย รางวัลนอกเหนือจากรางวัลที่ในในการประกวดของ Miss Sexy Thailand นะฮะ รางวัลของกิจกรรมเราเนี่ย มีสูงสุดน่าจะไปถึง ห้าหมื่น บาท
โอ
ห้าหมื่น บาทแล้วก็ไล่ไล่ลงมาเราอยากจะให้หลายๆคนมีโอกาสร่วมในกิจกรรมตรงนี้
้
แล้วก็ เอ่อเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ที่ดี
ค่ะก็จริงๆแล้วตอนนี้เราอยากให้แบบว่าทุกคนที่ฟังอยู่นะครับหรือรวมผู้ชมทางบ้านนะครับ ไปไปกดแอปพลิเคชัน Callpay ก่อนอันดับแรกนะครับ ไปอ่าไปโหลดใช่ไหมคะแอปพลิเคชัน Callpay นะครับ แล้วรบกวนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Miss Sexy Thailand ทั้ง TikTok นะฮะไออินสตาแกรมและเพจ Facebook ของเรานะครับอ่า
อ่ะสุดท้ายอยากให้สามมัมค่ะตัวแม่ในแต่ละเขาเรียกว่าแต่แต่ละด้านเชิญชวนสาวๆเลยค่ะ
โอ้ยรางวัลเยอะมากนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าฟังแม่น็อตไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือใครคิดว่าตัวเอง Luxury Sexy แล้วก็ Sport นะคะ ก็มาสมัครกันเยอะๆนะคะ
อ่ะมารีฝากหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ใครที่คิดว่า เออตัว
อืม มีคุณสมบัตินะเอออยากเข้ามาร่วมกัน
มีคุณสมบัติมีความมั่นใจนะคะ อยากเข้ามาร่วมแข่งขันด้วยกันก็เรียนเชิญค่ะ